ໂທ້ ນາງອັບສອນ ນາງໃນວັງ. ສຸດท้ายเฮาก็มาฮอดแล้วเนาะ สบายดี นครวัด 1 ใน 7 มหัศจรรย์ของโลก อังกอร์วัด เฮาก็เลยมาแล้ว ตอนนี้รู้สึกว่าอลังการนะ อลังการ อลังการ มาแต่เช้า คันมานี่ก็สิ ຢ້ານວ່າຮ້ອນຢູ່ດອກ. Hi. Hi. ໂທ້ ງູສວງ ງູສວງ. ถ่ายรูปนะอาจารย์ ถ่ายรูปก่อนนะ
ไม่ บัตรเข้าไม่ได้นะ
<laughs> ตอนนี้เรากำลังย่างไปปราสาทนครวัด
นครวัด
หนึ่งใน 7 มหัศจรรย์ของโลก ย่างไป อลังการเลย
นี่ก็ชัด
ມັນຫຼາຍຊັ້ນ ຫຼາຍຊັ້ນເນາະ ຍ່າງໄປ ຫຼາຍຊັ້ນ. ໂອ້ ຍ່າງເຂົ້າໄປເລື້ອຍໆ. ງູສວງ ງູສວງ ໝາສວງ ໝາສວງ. ເອກະລັກຂອງ ຍ່າງ ນີ້ ຈະໄປພໍ້ກັນຢູ່ໃນປະຕູ. ຕອນນີ້ກຳລັງຊິເຂົ້າໄປສູ່ປາສາດ. ມັນໄຟໂຕນີ້ ເຂົາຖັງໃສ່ຍາມມື້ຄືນ. ໂນ ເຂົ້າສູ່ໂຕປາສາດແລ້ວເນາະ ຕອນນີ້. ຄົນກໍຫຼາຍເດີ້ ຂະໜາດວ່າ ໂອ້ໂຫ ນີ້ນະ ຂະໜາດວ່າຍາມເຊົ້າເລີຍ. ປາໂທ້ ເທວີ.
อุ้ยงามแฮง โอ้ปูพี่พี่พี่ พี่พี่ คนมันต้องระดับพี่จึงสิย่อหินได้ เนาะ พุ่นมีเบิดพุ่นปูทั้งนั้นมันมีทุกประตูเลยพุ่น
เป็นห้องเป็นห้อง
เป็นห้องเป็นห้องไป โอ้ยมันสั่นนอกบ่พุ่นน่ะบ่ผลสั่นใน เพิ่นใน มันสั่นนอกจังวะ
อันนี้
เป็นประตูโค้งเลย
ประตูโค้งทางเขา
โอ้พี่ได้คัก อุ้ยงามแฮะ Hi บ่หายบ่หีนำมัน ปราสาทมันหลายชั้นแท้นี่ หลายเข้าไป อาณาจักร ขอมนี่สุดยอดแฮง คนหลายแฮงอีกคน ตอนนี้กำลังสิเข้าไปสู่ ชั้นในว่าซั่นซะ มานำกัน ให้เขาเห็นหน้าเห็นตาจั่งสิว่าบ่ได้มา นี่ ตอนนี้ย่างอยู่ยังเขาเอิ้นทางเข้า นครวัด นครวัด อยู่ Cambodia เด้อ มากับยาพ่อ
มุ่งครับเว้ย
ใส่ วัด
เนี่ยมุ่งผล
แนวมุง มันคมสุดนะ นี่จักแม่นอิหยังหอไหว้หอหยังเฮา มันหลายนะ เขาว่า
มันสิมีประโยชน์หยังเนาะ
คนพื้นที่เขาว่า ทิศหนึ่งก็ยังบ่เบิดนะเลาะ
ก็สิแม่นนะ
ก็เบิ่งแล้วว่าเบิ่งตัวจริงก็สิแม่นของเขาน่ะ
แม่นของเขาน่ะ
ป้ายโลด วันหนึ่งหั่น วันหนึ่งหั่น 37 US USA เนาะ ไผสิไปเที่ยวเบิดมื้อเดียวน่ะ สิไปทนซื้อคู่มื้อคู่มื้อมันตายติ
37
37 เหรียญ
37 เหรียญ
เหรียญ US ได้ เหรียญ US เลย สิบอกคนมาเที่ยวต้องเตรียมไว้โลด
เที่ยว
สิขอเตือน
เที่ยวในเสียมเรียบว่าซั่นซะ
เที่ยวในเสียมเรียบนี่แม่น
เสียมเรียบมัน
มื้อหนึ่งเจ้าก็เที่ยวบ่เบิดเลยในอังกอร์เนาะ
อะไรบ่อน
ย่างเข้าไป
เอ้ย คน
ตามเขาบอกมันมี7ชั้นเลยเนาะ นี่เข้ามาเขาก็ชั้นเดียวเลยนี่ ประตูโค้งกับประตูโค้งเดียวนี่ ฮะ เออถ่ายแล้วถ่าย คนหลายแห่งเลย แต่ย่างเป็น2หลักแหละตั้งแต่ขัวสะพานทางเขา บ่ทันฮอดตัวปราสาทอยู่นี่
В этом храме тоже снимали фильм «Ларкрофт». Да, только туристы не помнили. Туристы помнили, где корни от дерева. Тут известный храм второй.
อลังการดีนครวัด สมชื่อว่าเป็น1ใน7มหัศจรรย์ของโลก
Здесь, в храме, там еще на вороте смерти столица Ангкор еще на Пнум Кулен, где камни брали, строили храм. На водопаде, где Анджелина Джоли на водопаде там снимали. Ну, домой пересмотрите этот фильм еще раз. Узнают.
โอ้โหทางขึ้นมา ลักหนึ่งแต่ละหม้องเนาะเป็นกิโลเนาะ เบิ่ง แหลดก็บ่แหลดเนาะ ขนาดว่า8โมงเลย8โมงเช้า
Современную культуру как-то не интересуюсь.
В то время жил во дворце. В столице Ангкор.
Hi.
3 километра дальше. Да, людей жили вокруг церкви храма.
ที่ตอนนั้นจะเข้าชั้นที่2โอ้ ฝรั่งหลายดิ ทุกคน คนหลายดี ว้าโธ่ คนหลายดีดอกเด้อ โถ่ๆ คนหลายดีดอก แบบมันผู้ถ่ายรูปก็ถ่ายก็มันสิติด ว้าโธ่ อังกอร์วัด มันอลังการแท้1ใน7มหัศจรรย์ ปูปู ปู เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย เพิ่น หรือไปด้วยบ่
ไปเลย
ไปไป
เป็นอย่างเดียว
ປາໂທ້ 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 ອັງກໍວັດໂຕນີ້ ປາໂທ້
Gone. Yeah, because in Cambodia they have this element. They always took back, force back, force. That's why they are gone. And some of them, they burning down by the enemy because sometimes they cannot take it away. That's why they have to
ນາງອັບສອນ. ຄວາມອະລັງການ. ສຸດຍອດ.
They limit the visitor on the top, only 100 people on the top for one time. That means they consider that how sustainable of tourism. Okay? It's overweight.
ມັນບໍ່ແມ່ນໝ່ອງຢູ່ໝ່ອງນອນ ບໍ່ແມ່ນໝ່ອງມາໄຫວ້ເທບພະເຈົ້າເຂົາ ມັນບໍ່ໄດ້ເຮັດຢູ່ເຮັດນອນນະ.
ເຮັດໄຫວ້ຫີນເນາະ.
ເຮັດໄຫວ້ໄປ.
ໄຫວ້ຮູບໄຫວ້ຫີນໄປເລີຍ.
ໄຫວ້ຮູບໄຫວ້ຫີນ ມັນບໍ່ແม่ນວ່າຊິຂຶ້ນເຮັດໃຫ້ເຂົາມານອນເດ້.
ມັນບ່ອນທີ່ຢູ່ອາໄສເນາະ.
ບໍ່ຄືລາຊະວັງບ້ານເຮົາເດ້. ແຕ່ວ່າກໍອະລັງການເນາະ. ອໍ ໂທ້ ມັນຊັນປານນີ້ ມັນຂຶ້ນໄດ້ຈັ່ງໃດວະ?
ນີ້ຂະໜາດ
ຫັ້ນເດ້ ຊິຂຶ້ນຢູ່ ຊິຂຶ້ນຢູ່. ສົງໄສເຂົາແກ່ໄປເບິດແລ້ວ. ໂທ້.
One for
ຂຶ້ນດີບໍ່ນີ້ ຄືຈັ່ງໃດ?
The second one, because the stone that you see from here. Yes.
แม่เอ้ย ขึ้นเทิงปราสาทชั้นสูง มันของข้อยเด้อ บ่เข้าใจว่ามันเฮ็ดเพื่อหยังนะ ซ้ำสิขึ้นไปได้นี่ แปะตายเลยนี่ ขึ้นไปกราบไปไหว้เทพเจ้า ปาโธ่ นี่ว่าฟิตหลายเติบเลยจึงขึ้นมาได้ คันบ่ฟิตนี่ โอ้ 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 ขึ้นมาชั้นสูงสุดของปราสาทนครวัด มันเป็นหม่องอยู่หม่องนอนมันนี่ มันเฮ็ดเพื่อไหว้เทพเจ้า ພຸ້ນນະ ໂອ້ ໂອ້ ຂຶ້ນມາໝ່ອງຍອດສູงสุดมา ก็สิประมาณนี้ อ๋อ สิไปทางใดดี ฮะ ไปก่อนจ้ะ พระองค์นอนไหน งามวิจิตรอีหลี ພຸ້ນນະ เป็นชั้น เป็นชั้น จอมปราสาท บ่เก็บก็เก็บ มันคล้ายๆ กันเบิด อยู่เทิงชั้นสูงสุดของปราสาทนครวัด Way of Visit โอ้ ทางไปดี มันเป็นแบบสี่ทิศด้วยนะ ไปทางไหนก็ได้ แบบสี่ทิศ
Can I stand behind that and you take a picture of me?
Of course, yeah.
Make it look like I'm the head of the statue.
ເບິ່ງພະນາກປົກກ່ອນ. ຍ່າງໄປຍ່າງມາງົງເລີຍ ມັນຫຼາຍປາສາດຫຼາຍ ຍ່າງໄປຍ່າງມາຫຼົງທາງງົງ ມັນຈະໄດ້ຄືກັນເບິດເລີຍ ແບບຍ່າງມາຍ່າງຫຼົງເລີຍ ຫຼົงທາງລົງເລີຍ. ໂອ້ ແຕ່ແມ່ນອະລັງການເດ້ ຍ່າງໄປຍ່າງມາຫຼົງທາງ ຕາຍ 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 ມັນເປັນຈັ່ງຊັ້ນ. ຄົນ Cambodia ກໍບໍ່ໄດ້ຂຶ້ນມານຳ. ໂອ້ ຕາຍ ຕາຍ ຫຼົງທາງ ນີ້ຈັ່ງຊັ້ນ. ນັ້ນຊິບໍ່ໄດ້ເມືອ. ມັນອະລັງການດີໆດອກ ມັນຄືກັນເບິດນະ. <coughs> ຫຼົງທາງໃນນັ້ນ ຫຼົງທາງລົງ. ຖ່າຍແບບເມມນີ້ຈົນ 1000 ກິກຍັງບໍ່ພໍ. ຝຣັ່ງຫຼາຍ. ເທບອັບສອນບໍ່ ຫຼືແນວໃດ ພຸ້ນນະ ເປັນຊັ້ນເປັນຊັ້ນຢູ່.